ข้อคิดหนุนใจ
โดย เกว็น ฟอร์ด ฟอลเคนเบอรี่ มาระโกบทที่สองข้อที่สิบถึงสิบสอง ทั้งนี้เพื่อให้พวกท่านรู้ว่าบุตรมนุษย์มีสิทธิอำนาจในโลกที่จะอภัยบาปได้ พระองค์จึงตรัสสั่งคนง่อยว่า เราสั่งท่านว่าจงลุกขึ้นยกแคร่แล้วกลับบ้านของท่าน คนง่อยก็ลุกขึ้นแล้วยกแคร่ของตนทันที เดินออกไปต่อหน้าคนทั้งหลาย ทุกคนก็ประหลาดใจและสรรเสริญพระเจ้ากล่าวว่าเราไม่เคยเห็นอะไรอย่างนี้เลย ผู้เขียนบอกว่าท่านรักเรื่องราวตอนที่ชายสี่คนค่อยๆหย่อนเพื่อนผ่านทางหลังคาลงไป เพื่อให้เพื่อนได้รับการรักษาจากพระเยซู ผู้เขียนบอกว่าท่านจำได้ว่าตอนที่ท่านเป็นเด็กท่านเคยทำเตียงจำลองแบบที่ชายเหล่านั้นใช้หย่อนเพื่อนลงไปจากผ้าและลวดกำมะหยี่หลากสีเพื่อใช้ในการแสดงที่ค่ายชันระวี แต่ท่านจำไม่ได้ว่าคนที่อยู่รอบๆในตอนนั้นพูดว่าอะไรบ้าง จนท่านกลับมาอ่านเรื่องนี้อีกครั้ง ได้พบว่าคนที่อยู่ในเหตุการณ์เหล่านั้นพูดกันว่า เราไม่เคยเห็นอะไรอย่างนี้เลย ผู้เขียนบอกว่าคุณพ่อของท่านชอบพูดประโยคนั้นเวลาท่านพูดเล่น คุณพ่อของท่านเป็นคนอารมณ์ดีอายุเจ็ดสิบกว่า และชอบทำหน้าตาตลกตลกใส่คนในครอบครัว อย่างเช่น เวลาหลานๆเอาอะไรที่พวกเขาประดิษฐ์ และรู้สึกภูมิใจมาให้ท่านดู คุณพ่อของท่านก็จะบอกว่า ท่านไม่เคยเห็นอะไรแบบนั้นมาก่อนเลย แล้วท่านก็จะหัวเราะเสียงดัง แต่เมื่อคนที่สรรเสริญพระเจ้าพูดแบบนั้น พวกเขาไม่ได้ล้อเล่นเลย พวกเขาไม่เคยเห็นอะไรแบบนั้นมาก่อนเลยจริงๆ และไม่มีวันจะได้เห็นเหตุการณ์แบบนั้นอีก เพราะไม่มีใครที่จะเหมือนพระเยซูอีกแล้ว ผู้เขียนบอกว่าบางครั้งท่านรู้สึกท้อแท้ที่เห็นบางสิ่งบางอย่างไม่ดีเกิดขึ้นจากคริสเตียน ทำให้บางครั้งความเชื่อของท่านสั่นคลอนและเกิดความสงสัยเกิดขึ้น แต่ท่านเชื่อว่าเนื้อเพลงของเพลงนมัสการเก่าแก่ที่ชื่อว่า Turn on your eyes upon Jesus มองไปที่พระองค์ เป็นความจริง เพราะเมื่อท่านมองไปที่พระเยซูแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ไม่อาจเทียบได้กับพระสิริและพระคุณของพระองค์ ไม่มีอะไรที่จะดึงดูดสายตาเราออกจากพระองค์ได้ เพราะไม่มีสิ่งใดหรือใครที่จะเทียบเท่ากับพระองค์ ให้เราลองอ่านพระกิตติคุณทั้งสี่เล่มแบบผ่านๆ แล้วลองเขียนคำที่อธิบายถึงพระลักษณะของพระเยซูที่เราอ่านเจอ แล้วให้เราเอาสิ่งที่เราเขียนไปติดไว้ในที่ที่เรามองเห็นได้บ่อย เพื่อเตือนตัวเราว่าพระเยซูทรงน่าอัศจรรย์แค่ไหน
Turn your eyes upon Jesus. Look full in His wonderful face, and the things of earth will grow strangely in the light of His glory and grace. Turn, turn your eyes upon Jesus. And the things of earth will grow strangely dim in the light of His glory and grace.
ติดตามข้อคิดหนุนใจได้ทุกวันที่ YouTube Channel คริสตจักรพระพรเชียงใหม่